เสียงกริ่งเหล็กดังลั่นไปทั่วทางเดินยาวที่อับชื้นและเย็นเยียบ เสียงฝีเท้าหนักๆของผู้คุม และเสียงโซ่ตรวนที่ลากขรูดไปกับพื้นปูนซีเมนต์ คือเสียงแรกที่ต้อนรับผมสู่สถานที่ที่เรียกว่า เรือนจำ ผมชื่อเอก และนี่คือวันแรกของผมในฐานะนักโทษ ผมถูกตัดสินในคดีที่ไม่คาดฝัน จากชีวิตคนทำงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา วันนี้ผมต้องมาอยู่ในสถานที่ที่คนข้างนอกเรียกว่า แดนสนธยา ผมพยายามทำตัวให้เงียบที่สุด ไม่สบตาใคร ไม่สร้างปัญหาให้ใคร เพราะรู้ดีว่าที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น นักโทษใหม่ ไปห้องเจ็ด แดนสอง ผมสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะเดินตามไปอย่างว่าง่าย แดนสองเป็นแดนเก่าที่สุดของเรือนจำแห่งนี้ กำแพงปูนมีแต่รอยแตกร้าว และคราบตะไคร่จับคระเกอะ กลิ่นสาบและกลิ่นอับชื้นรุนแรงจนแทบสำลัก เมื่อเดินมาถึงสุดทางเดิน ก็เจอกับประตูเหล็กบานหนึ่งที่สีถลอกปอกเปิกจนเห็นเนื้อสนิมแดงฉาน เหนือประตูมีป้ายสังกะสีเก่าๆ เขียนเลขเจ็ดเป็นเลขไทยตัวใหญ่ ผู้คุมไขกุญแจเสียงดังแกรก ผลักประตูเหล็กเข้าไป เข้าไป เขาตะคอกสั้นๆ แล้วปิดประตูกระแทกเสียงดังลั่น ผมสะดุ้งสุดตัว โลกของผมถูกตัดขาดจากภายนอกโดยสิ้นเชิง เหลือเพียงความมืดสลัวในห้องขังแคบๆแห่งนี้ ในห้องมีเพียงเตียงปูนสองชั้น กับห้องน้ำเล็กๆที่มีแค่ม่านเก่าๆกั้นพอเป็นพิธี บนเตียงชั้นล่างมีร่างของชายชราคนหนึ่งนอนขดตัวอยู่ ผมยาวสีดอกเลาของแกยุ่งเหยิง แกค่อยๆพลิกตัวมามองผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า สวัสดีครับลุง ผมชื่อเอก ผมยกมือไหว้ตามมารยาท อืม เรียกกูว่าลุงอินก็ได้ แกพูดเสียงแหบพร่า ระวังเสียงตอนกลางคืนไว้ให้ดี ถ้าได้ยินอะไร อย่าทัก อย่ามอง และอย่าให้มันรู้ว่ามึงกลัว คำพูดของลุงอินทำให้ผมใจคอไม่ดี ทำไมครับลุง ลุงอินไม่ตอบ แต่หันหน้ากลับไปนอนขดตัวเหมือนเดิม ทิ้งให้ผมยืนเคว้งอยู่กลางห้องกับความสงสัยและความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆในใจ คืนนั้น หลังจากสัญญาณดับไฟดังขึ้น ทั่วทั้งเรือนจำก็ตกอยู่ในความเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องผ่านช่องลมเล็กๆเข้ามา ผมนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาบนเตียงปูนชั้นบนที่แข็งกระด้าง แล้วผมก็ได้ยิน มันเป็นเสียงเหมือนคนเอาเล็บขูดกับกำแพงปูน เสียงครืด คราด ดังมาจากมุมห้องที่มืดที่สุด ผมพยายามเงี่ยหูฟัง มันดังเป็นจังหวะ ช้าๆ และสม่ำเสมอ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงหนู หรือเสียงอะไรสักอย่างจากข้างนอก แต่ยิ่งฟังมันก็ยิ่งเหมือนเสียงของคนมากขึ้นทุกที ผมกลั้นใจ ค่อยๆชะโงกหน้าลงไปมองเตียงข้างล่าง ลุงอินยังคงนอนนิ่งสนิทอยู่ ผมเลยแต่ข่มตาให้หลับ บอกตัวเองว่าคงหูแว่วไปเองเพราะความเครียด แต่แล้วเสียงขูดกำแพงก็หยุดลง ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่แล้ววินาทีต่อมา ผมก็ได้ยินเสียงใหม่ที่ทำให้ขนทั้งตัวของผมลุกชัน มันเป็นเสียงกระซิบ เสียงแหบแห้งเหมือนคนไม่มีน้ำในลำคอ ดังแผ่วๆอยู่ข้างหูผมเลย
ที่ ของ กู
ผมสะดุ้งสุดตัวจนหัวแทบชนเพดาน สองมือรีบยกขึ้นมาอุดหูตัวเองแน่น แต่เสียงกระซิบนั้นมันไม่ได้มาจากข้างนอก มันดังก้องอยู่ในหัวของผมเอง ผมรีบคว้าผ้าห่มมาคลุมโปง สวดมนต์ทุกบทที่จำได้สเปะสปะพันกันไปหมด คืนนั้นทั้งคืน ผมนอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่ใช่แค่เพราะความกลัว แต่เพราะเสียงที่ของกู มันยังวนเวียนอยู่ในหัวผมไม่หยุดจนกระทั่งฟ้าสาง เช้าวันต่อมา ผมตัดสินใจถามลุงอินด้วยความอดทนไม่ไหว ลุงอินครับ เมื่อคืนลุงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ ลุงอินมองหน้าผมด้วยแววตาสงสาร ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ กูบอกแล้ว ให้มึงทำใจดีๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้กันแน่ครับลุง ผมถามเสียงสั่น ลุงอินมองซ้ายมองขวา ก่อนจะกวักมือให้ผมเข้าไปใกล้ๆ แล้วแกก็เริ่มเล่าด้วยเสียงที่แผ่วเบา เมื่อก่อน นานมาแล้ว มีนักโทษคนหนึ่งชื่อไอ้เสือ มันเป็นนักโทษอุกฉกรรจ์ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน นิสัยมันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ ขนาดนักโทษด้วยกันยังกลัวหัวหด ไอ้เสือมันถูกขังเดี่ยวอยู่ที่ห้องเนี้ย ลุงอินหยุดเล่า กลืนน้ำลายเหนียวเหนียวลงคอ แล้ววันหนึ่ง มันก็คลั่ง อาละวาดทำร้ายผู้คุม พวกผู้คุมโกรธแค้นมาก เลยรุมกระทืบมัน รุมกระทืบมันจนตายคาที่ ตรงมุมห้องที่มึงได้ยินเสียงนั่นแหละ ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง แล้วยังไงต่อครับลุง ลุงอินไม่ตอบ แต่หันหน้ากลับไปนอนขดตัวเหมือนเดิม ทิ้งให้ผมยืนเคว้งอยู่กลางห้อง กับความสงสัยและความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆในใจ
คืนที่สองผ่านไปอย่างเชื่องช้าและน่าสะพรึงกว่ากว่าคืนแรก เสียงขูดกำแพงกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังขึ้นเยอะกว่า ชัดกว่า และมันไม่ได้อยู่แค่ที่มุมห้อง แต่มันวนไปรอบๆเตียงของผมเลย เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินวนรอบเตียงแล้วเอาเล็บขูดผนังเล่นไปด้วย ผมไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ เหงื่อการแตกพลั่ก แต่แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ผมรู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่กดลงบนที่นอนปลายเตียงของผม เหมือนมีคนมานั่งทับอยู่ ผมค่อยๆเหลือบตาลงไปมองช้าๆ และผมก็เห็น ปลายเท้าของผมมีร่างตะขุ่มตะคุมหนึ่งนั่งหันหลังให้อยู่ในความมืดสลัว ผมไม่รู้หน้าแต่กลับเห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นและรอยสักเก่า ผมยาวรุงรังของมันปิดต้นคอ ผมรู้ได้ในทันทีว่านี่ไม่ใช่ลุงอิน ผมอยากจะร้องตะโกนให้สุดเสียง แต่เสียงของผมมันติดอยู่ในลำคอ ขยับตัวก็ไม่ได้เหมือนโดนผีอำ ร่างนั้นนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นเนินนาน ก่อนที่มันจะค่อยๆ ค่อยๆหันกลับมามองผม ใบหน้าของมันที่ผมเห็นในความมืดสลัวนั้น เละเทะจนจำเคล้าเดิมไม่ได้ ดวงตาข้างหนึ่งโบลึกเข้าไป มีแต่ความมืดดำ ส่วนอีกข้างเบิกโพงขาวขุ่นไร้แวว ริมฝีปากของมันฉีกขาดจนเห็นเหงือกและทันที่ดำเป็นตอตะโก และทุกครั้งที่มันหายใจ ผมได้กลิ่นสนิมเลือดคละคลุ้งออกมา มันจ้องมองผม แล้วสะแยะยิ้ม
มึง มา แย่งที่ของกู
เสียงแหบพร่าของมันดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังชัดเจนอยู่ในหัวผมเลย แล้วร่างของมันก็ค่อยๆคลานขึ้นมาบนตัวผม ไม่ใช่การคลานแบบคน แต่เป็นการขยับข้อต่อที่แห้งผากจนได้ยินเสียงกระดูกลั่นกรอบแกรก น้ำหนักตัวของมันเย็นเฉียบและหนักอึ้ง เหมือนแผ่นซีเมนต์ทับร่างผมไว้ ผมรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่มาพร้อมกับลมหายใจเหม็นเน่าราวกับซากศพที่รดอยู่บนใบหน้า มือที่เย็นชืดและหยาบกระด้างของมัน ที่มีเล็บยาวดำ ค่อยๆเลื่อนมาบีบที่คอผม แรงบีบนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มหายใจไม่ออก ภาพทุกอย่างพล่าเลือน ผมพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ร่างกายไม่ขยับตามใจสั่ง ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายที่สติของผมกำลังจะดับวูบ เสียงระฆังตอนเช้าก็ดังขึ้น ร่างที่ทับผมอยู่หายวับไปในทันที ผมสะดุ้งเฮือกขึ้นมา ไอโขกหลกและโกยอากาศเข้าปอดอย่างบ้าคลั่ง ผมรีบยกมือขึ้นกลำที่คอตัวเอง มันมีรอยแดงเป็นจ้ำๆ เหมือนรอยนิ้วมืออยู่จริงๆ ผมมองไปที่ลุงอิน แกมองผมด้วยสายตาเดิม สายตาที่เต็มไปด้วยความสมเพชและสงสาร มันเลือกมึงแล้ว ไอ้หนู ลุงอินพูดเรียบๆ คืนนี้ เตรียมตัวให้ดีเถอะนะ ทั้งวันนั้นผมอยู่ไม่สุข ผมไปขอร้องผู้คุม ขอย้ายห้อง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเสียงหัวเราะเยาะเย้ยและคำด่าทอหาว่าผมบ้า ไม่มีใครเชื่อผมเลยสักคน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตะวันคล้อยต่ำลงอีกครั้ง เสียงสัญญาณดับไฟดังขึ้นอีกครา เสียงประตูลั่นดานถูกล็อกจากด้านนอกอีก ผมรู้แล้วว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย ไม่ว่าผมจะรอดหรือไม่ มันจะเป็นคืนสุดท้ายในแดนเจ็ดอย่างแน่นอน ผมนั่งขดตัวอยู่ที่มุมเตียง กอดเข่าแน่น มองไปที่มุมห้องที่มืดที่สุด รอ เสียงขูดกำแพงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังมาจากมุมห้อง แต่มันดังมาจากปลายเตียงของผมเอง พร้อมกับเสียงกระซิบที่แหบพร่า ข้างหู
กูมาแล้ว